ไปอยู่ต่างประเทศที่เนี้ยเราเป็นเอเชียการบูลลี่มันก็มีนะพี่
อืม
อืมอันนี้คือสิ่งที่แบบเจอหนักๆแบบ
เอาเหรอ
คิดว่าจะไปแบบเจอเพื่อนดีๆอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเอเชียตาตีบล้อเลียนเรา
โอ
อันนี้สิ่งสิ่งที่เราเจอแบบช่วงแรกๆนะไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ
้ แล้ว ครับ ทำยังไงก็อึดอัดแล้วเรามีปรึกษาใครไหมถามคุณแม่แล้วว่าไง
อืม คือถามครูครับก็ก็เขียน
ถามครู
translate แล้วก็ว่าเนี่ยทำไมทุกคนถึงทำแบบนี้ฉันทำแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ทำแบบเนี้ยคือทำอะไร
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเธอน่ะตาเล็กผมนอนร้องไห้นะเพราะว่าอะไรผมไปโรงเรียนเนี่ย เวลาเขาซ้อมกีฬาเนี่ยเขาจะมองเรา อะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ตัวเล็กตาตีบผมสีดำ
อือฮึ
อืมแล้วเขาก็โยนฟุตบอลให้เรานะไอ้บอลไอ้โยคะในใหญ่อะ
ครับ
เราเรานั่งเขียนไอ้ อา บี ซี อยู่เนี่ย เรานั่งปุ๊บเขาก็ ลูกบอลเนี่ยเขาโยนขว้างให้เราผมก็หัวโขกโต๊ะ
อ่าฮะ
หันกลับมาเขาก็หายหมดแล้วผมย้ายโรงเรียนเลย
ได้เลย
ไปเรียนโรงเรียนต่างชาติโดยเฉพาะ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ OnedaywithMATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ